เหมือนทุกจุดตัดกันจะมีสัญลักษณ์อยู่
ฉันคัดลอกสัญลักษณ์ไว้หมดแล้ว ต้องเรียงกันเป็นแนวนอนก่อน เหมือนในบันทึกใช่ไหมะ
สัญลักษณ์พวกนี้แปลว่าอะไรกันแน่
ที่จริงสมการเส้นตรงคือตัวเลข ตัวเลขพวกนั้นคือหงไฟสยายปีกในลูกคิด เฮ้ยตอนเด็กๆนายไม่ยอมใช้ลูกคิดนี่
ฮะแค่นี้เองเหรอแค่นี้เนี่ยนะ100,000
นี่พ่อเธอเสียใจจนเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
อย่ารบกวนเขา เขาน่าจะนึกอะไรออกแล้วล่ะ
谁人平平无奇原来犀利，有谁人平平和和原来都。